ฮัลโหลขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับการอัปเดตเกมในวันที่ 17 กันผม เพราะว่า patch นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ใหญ่พอสมควรนะ เพราะเนื่องจากว่ามีทางด้านของตัวละครใหม่ล่าสุด อัปเดตเข้ามาผมก็คือทางด้านของตัวละครเคลมิส โดยในคลิปนี้ผมจะทดสอบการใช้งานตัวละครเคลมิสในการลงในโหมดของอารีนาว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยตอนที่เลเวล 40 เนี่ยการใช้งานในโหมดอารีนาเนี่ยจะใช้งานได้ดีมากแค่ไหนเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่อยากจะเปิดหานั่นเองนะ เหมือนเดิมว่าข้อมูลรายละเอียดแบบเจาะลึกของตัวละครตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถย้อนกลับดูคลิปเก่าได้นั่นเองเนาะ สำหรับการทดสอบในตอนนี้ผมจะใช้ทีมที่มันใกล้เคียงกับ top อันดับ 10 แล้วกันนะโดยตอนนี้เนี่ยผมอยู่อันดับประมาณสัก 3,400 กว่าๆโดยทีมอันดับ1ณปัจจุบันนี้ผมจะเป็นทีมที่เน้นไปที่ทางด้านของการใช้ตัวละครซิลเวสตา บาโทรี่ เจฟ ลิน เคมิส ก็เป็นหนึ่งทีมที่น่าสนใจมากเลยผมสำหรับตอนนี้นะที่กำลังจัดแต่อย่างที่รู้ว่าอนาคตเนี่ย ตัวละครมันเพิ่งมาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดทีมมันอาจจะยังไม่ลงตัวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมเรามาดูที่2สักนิดนึงนะ ที่2ตอนนี้ก็ยังคงใช้เป็นทีม meta เต่าผมก็คือทางด้านของตัวอัตแลนตาอยู่นะที่กัน5เป้าทรูบัฟ อันดับ3โอเคก็ยังคงเป็นทีม meta เก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองจัดทีมที่มันเป็นผสมเวทนั่นเองนะ โดยที่ผมจะลองใช้ในคราวนี้ผมเอาจริงๆทีมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นทีมเวทหนักๆเลยนะ โดยผมอาจจะไม่ใช้ทางด้านของซินเวสตานะเพราะเนื่องจากว่าซินเวสตาผมเนี่ยค่อนข้างเวลน้อยคือเวลแค่40เอง ก็เลยอยากจะลองตัดซินเวสตาออกดูแล้วก็ใส่ทีมตัวอื่นเข้ามาแทนที่นะแต่เกิดว่าใครที่อยากเอาชัวร์ๆเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนจากทางด้านของน้องอตแลนตาเนี่ยใส่เจฟเข้ามาแทนก็ได้หรือว่าใส่ซินเวสตาเข้ามาแทนก็ได้เหมือนกันนะเอาเป็นว่า เป็นการปรับตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะเพราะแต่ละคนเนี่ยก็ทำตัวละครมาไม่เหมือนกันแต่ผมจะเน้นในคลิปนี้เลยก็คือ การใช้งานของตัวเคมิสก่อนนะ สำหรับตัวเคมิสที่เราจะใช้ทดสอบคราวนี้ผม เราจะใช้อยู่ที่เลเวล 40 ใส่ 2 ความเร็วเอ้ยไม่ใช่ดิต้องบอกใส่ 1 ความเร็วใส่ 1 จุดอ่อนเพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งไหนดีคือมันควรจะอยู่ในตำแหน่งที่ใส่จุดอ่อนก็ดีเหมือนกันเพราะเนื่องจากว่า skill ของเคลมิสเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบในเรื่องการใช้งาน แต่บางคนเนี่ยก็อยากให้ตัวละครตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่นลินเนี่ยออก skill ก่อนเอาเป็นว่าผมก็เลยใส่เป็น1ความเร็ว1จุดอ่อนแล้วกันนะแต่อนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นั่นเองนะ ในส่วนของเครื่องป้องกันก็เลยใส่เป็น2เลือด ในส่วนของแหวนเนี่ยเป็นแหวนวอยเทิร์น4แล้วก็เพิ่มอัตราจุดอ่อนอยากรู้เหมือนกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเวลาออก skill มาแล้วเนี่ยตอนเวล40เนี่ยมันจะใช้งานต่อผลประโยชน์ต่อทีมมากแค่ไหนเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเป็นตัวละครที่ออกไปทางด้านของการ support เพื่อนมากกว่านั่นเองเนาะ ในส่วนของ gem ใส่เป็นอัตราจุดอ่อน อัตราบล็อก แล้วก็ตอบโต้ แต่เกิดว่าใครที่ไม่ได้เอาตัวละครเคลมิสเนี่ยเป็นตัวป้องกัน ก็แนะนำว่าใส่ speed เพิ่มขึ้นมาแทนบล็อกก็ได้นะ หรือว่าแทนตอบโต้ก็ได้ แต่เกิดว่าใครที่ใส่เป็นตัวป้องกัน ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ความเร็วนั่นเองนะ หน้า limit break ก็ผมก็ตามนั้นเลยก็คือเอาแค่อันแรกเต็มหมดก็พอเป็นขั้นพื้นฐานนั่นเองนะอ่ะ up ไปสักนิดหนึ่ง ปึ๊บ up ทีนึงนี่บอกเลยครับผมว่าโคตรเปลือง <laughs> หนึ่งทีนี่ก็กดเท่าไหร่ทีละ500 3ครั้งนี่ก็โดนมาแล้ว 1,500ยังไม่ทันทำอะไรเลย บินมาแล้ว1,500เพื่อเอา speed เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง <laughs> ตัวต่อมาครับผม คราวนี้เนี่ยเราจะมาใช้เอมิเลียกันบ้างครับผม เนื่องจากว่าเป็นตัวกันสถานะที่น่าจะใช้งานได้เหมาะสมสำหรับทีมเวทณปัจจุบันนี้นั่นเองนะ ใส่เป็น 2 ความเร็ว ใส่เป็น 2 เลือด ใส่แหวน Void Turn 4 อัตราการหลบหลีก ใส่ gem เป็นเพิ่มความเร็วการเติมเทปปลุกพลัง Awake ต้านการเพิ่ม cooldown แล้วก็ความเร็วเพราะเราต้องการให้ skill ของเอมิเลียเนี่ยออก skill Awake ไวๆเราจะลดเกราะศัตรูได้เร็วขึ้นแล้วก็ขจัด buff ศัตรูนั่นเองนะ ทางด้านของโตลินยังคงเหมือนเดิมครับผมใส่เป็น 2 ความเร็วใส่เป็น 2 ตอบโต้ ใส่เป็นอัตราจุดอ่อนสถานะ death แต่ความจริงเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนเป็นจุดอ่อน แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นเร่ง turn buff ก็ได้ หรืออาจจะเป็นตอบโต้ก็ได้นะ เพราะว่าผมเนี่ยใส่เป็นเกราะโต้ใช่ไหมก็เลยจะให้ลินเนี่ยเป็นตัวที่โต้เยอะที่สุดในทีมเนื่องจากว่าผมเนี่ยถอดแทโอออกไปเรียบร้อยเลยนะ ก็เลยต้องมีตัวอื่นเนี่ยโต้แทนนั่นเอง ใส่เป็นโต้ ต้านเพิ่ม cooldown แล้วก็ความเร็ว 3 ในส่วนของบาทูรีผมใส่เป็น 2 ความเร็ว ใส่เป็น 2 เลือด แหวน Void Turn 4 อัตราการหลบหลีก ใส่เป็นจุดอ่อนความเร็วเติมแถบปลุกพลัง แล้วก็ speed 3 น้องอัตแลนตาผมใส่เป็น 2 ความเร็ว ใส่เป็น 2 เลือด แหวนผู้พิทักษ์ใหม่ มีการปรับเปลี่ยนแล้วผมสำหรับ patch ใหม่ล่าสุดนี้แหวนบางวงเนี่ยก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ความสามารถพิเศษขึ้นจากแต่ก่อนเนี่ยมันการแค่3 3 4 ครั้งใช่ไหมตอนนี้เนี่ยก็เพิ่มเป็นกันทั้งหมด 7 ครั้งแล้วนะสำหรับแหวนผู้พิทักษ์ระดับสูง แล้วก็เมื่อโจมตีมีโอกาสลด turn buff ศัตรูเนี่ย1 turn โอเค วนกลับ combo แล้วผมสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ใช้ในคราวนี้เนี่ยเราผมก็ใช้เป็นทางด้านของตัว JO แล้วกันเนอะแล้วก็ทางด้านของหน้า skill เนี่ยเปลี่ยนอันล่างขึ้นเป็น 145 ลง หน้าแรกเอาขึ้นหมดเลย หน้าที่2เนี่ยเอาแค่ 45 ขึ้นนะผม หน้าที่ 3 เอา 90 ลง หน้าสุดท้ายเอา 120 ลง แล้วก็ 130 ลงเพื่อเน้นการโจมตี 4-5 เป้า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นทีมเวทใช่ไหมก็เลยเอา 145 ลงเพื่อเพิ่ม damage ของทีมเวทขึ้นไปอีก โอเค ไปดูกันดีกว่าว่าทีมที่ผมลองคิดเนี่ยกับการใช้งานของทีมเวทแบบกึ่งกึ่ง full เวทนะ มันจะใช้งานได้ดีมากแค่ไหนใน meta ในปัจจุบันนี้ แต่ต้องย้ำอีกครั้งว่า ในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมนี้เป็นเพียงแค่เน้นการใช้งานสำหรับตัวละครตัวใหม่ที่เลเวล 40 ก่อนเท่านั้นเองนะ โอเคผม กดเข้ามาในเกมทีมแรกที่เราเจอผมน่าจะเป็นทีม meta เก่าหรือเปล่าเพราะว่าเขายังใช้ริโป้อยู่เลยนะ <laughs> โอเคเจอกับทีมเฮ้ยเป็นเวทอยู่เป็นเวทอยู่เวทผสมกายภาพครับผมเป็นทีม meta ก่อนหน้านี้นู้นๆเลยครับผมก็คือยังมีแทโอผสมอยู่ โอเค skill เปิดมาผมโอเคดีมากจะได้รู้เหมือนกันว่า skill เนี่ยใช้งานได้ดีแค่ไหน skill ล่างผมของทางด้านตัวละครตัวใหม่เนี่ยมันก็จะเน้นไปที่ ทำให้ศัตรูเนี่ยสร้างความเสียหาย 80% 4 ครั้งแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยปรับใช้ buff โจมตีไม่พลาดเป้าแล้วก็ลด turn buff ของเป้าหมายเนี่ยนาน3 turn ก่อนผลก่อนใช้งาน ค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่เน้นไปที่ทางด้านของ skill กึ่งๆแบบ สถานะป่วนๆใช่ไหมแล้วก็ support เพื่อนเพราะว่า skill Awake เนี่ยมันก็เป็น skill ที่ทำให้เพื่อนของเราเนี่ยเพิ่มทางด้านของตัวเกจ Awake ทำให้ใช้ skill Awake เนี่ยได้เร็วขึ้น อารมณ์เดียวกับตัวไหนถ้าเกิดว่าจะพูดเปรียบเทียบคร่าวๆแล้วกันผมก็ง่ายๆผมก็คือทางด้านของตัวละครตัวใหม่นี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นตัวเวทแต่มันเป็นเวทที่ออกไปทางด้านของ กึ่งเขาเรียกว่า support หน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยออก skill ก่อนเป็นตัวแรกๆค่อนข้างบ่อยจากที่ผมเนี่ยได้สังเกตมานะแล้วก็มีคนอื่นเขาบอกมา แต่อย่างว่าผมเกมนี้เนี่ยอย่าไปดูถูกหรือว่าอะไรมากเพราะเรื่องว่าระบบ AI เนี่ย มันอย่างที่บอกเสมอว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่า AI อยากจะออก skill ไหนก็ตามใจ AI ผมขนาดยัดจุดอ่อนไปเกือบๆ100 กว่าเนี่ยมันก็ยังไม่ออกเลยก็มีเหมือนกันนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหวังพึ่งมากเลยผม แต่สังเกตจากการใช้งานเนี่ย skill ถ้าเกิดว่าถามว่า skill ล่าง กับ skill บนเนี่ย มันควรออก skill ไหนก่อนเอาจริงๆถ้าเกิดว่าออก skill บนก่อนก็ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าออกในกรณีที่ศัตรูเนี่ยมีการสถานะ skill บนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่ศัตรูเนี่ยมีการสถานะอยู่เนี่ยออก skill ล่างก่อนค่อนข้างที่จะดูคุ้มกว่า เปิดมาบินไปแล้วครับผมเอมิเลียตัวแรกเลยโดน skill ทะลุ buff จัดการ เฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่หู skill ใช้ได้เนี่ย ทุกคนเห็นมาเมื่อกี้เวล40ปาด skill ล่างทีเดียวโหศัตรูนี่เจ็บมากเลยนะ โอเคลองดู skill อีกนิดนึงครับผมป๊าดนี่เร่ง skill เสริมมา skill Awake ขึ้นมาตัวหนึ่งครับผมโอ้โหโดน skill นี้มา ปาดโอเคยังพอได้อยู่ โอเคน้องถั่ว skill Awake สวนกลับไปผมปรับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงยังไม่พอ damage ยังขาดอีกหน่อยผม รู้สึกตั้งแต่ แหวนวอยครั้งเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมจาก4ครั้งเป็น7ครั้งเนี่ยก็ถือว่าโอเคขึ้นโอ้โหแต่ว่าพูดไม่ทันขาดคำ <laughs> ตายแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรผมก็ถือว่าเป็นการทดสอบ skill ก็เนื่องจากว่าต้องบอกว่าไงเดี๋ยวเนื่องจากเลเวลมันค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเวลาเจอกับศัตรูที่เลเวล50เนี่ย พอเวลาวอย shield หมดอะไรหมดพวกนี้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าตัวละครมันก็ยืนทนไม่ไหวนะอาจจะต้องรอตอนเลเวลสัก46ถึงจะใช้งานได้ค่อนข้างดีขึ้นมาอีกหน่อยนะโอ้โหเลยโดน กลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายนี่ ตัวละครเหมือนกันเป๊ะเลยเหลือลินแล้วก็เหลือบาทูรีเอาไว้ โอเค skill บนของบาทูรีผมตอดตอดตอดเข้าไปอีกนิดนึง โอ้โหแล้วติด dead <laughs> เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> โอเคโดน skill บาทูรีสวนกันมาผมติด dead อีกทีนึงแปะโหเสียดายลินฝั่งเรานี่ยังติดเขาเรียกนะ cooldown อยู่ใช่ไหม ฉึบฉึบตายไหมเก็บลินไม่ได้เอ้ยโอ้โหแต่เราก็โดน skill เหมือนกันเนี่ย รอดไหม ใครโดนเนี่ยลิน เอาละแย่ละ โอ้ ตานี้ตีต้องตีอีกทีนึงให้ตายติดคีไหมไม่ติดคีด้วยตายเองแน่นอนนะผมติดสถานะ dead อย่างนี้ยกเว้นนอกจาก skill จะ cooldown เสร็จพอดีอ่ะนั่นไง เปิดมาตาแรกก็ ประเดิม <laughs> มาดูคู่ที่2กันดีกว่าครับผมเจอกับทีมอ้าวคราวนี้เขาใช้คริสครับผม ทีมเวทแน่เลย เวทปะทีมเวทอยู่ผมยังทีมเวทอยู่ โอเคเปิดมาลินได้ตีก่อนผมเพราะ speed ฝั่งผมเนี่ยค่อนข้างสูงกว่านะ เปิดมาโอเค skill บนของเอมิเลียไหมผมค่อนข้างโอเคนะ เป็นโจมตีแต่เสียดายที่ศัตรูเนี่ยยังมีเกาะอยู่ใช่ไหมอาจจะต้องรออีกสักนิดนึง skill เร่ง turn เนี่ยแบบ เร่ง turn ดิskill นี้แต่ มันก็ยังไม่ดีอะ <laughs> skill เร่ง turn มันน้อยมากเลยทีมเวทอะ คือแบบจะให้ออกมันขจัด turn buff ดีๆเหรอ เฮ้ย skill เวทขึ้นมาแล้วผม อย่างน้อยๆก็ลดเกาะศัตรูลงแล้วแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยต้านสถานะปกติ4ครั้งซึ่ง เอาจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีการ4 turn อยู่เลยนะ <laughs> โอ้โห โดน skill ลินทีเดียวผมเป่าใบเลือดเหลือ1เลยทีเดียวผมสำหรับเอมิเลียฝั่งนู้น ยังไงเนี่ยโอ้โดนสับสับสับเร่ง turn มาอย่างนี้ โอเคยังพอยืนได้ยังพอได้อยู่ขอ skill เต็มเต็มหน้าเลยผมแต่ว่าศัตรูยังมี Void Shield อยู่ <laughs> ฟรีเรียบร้อยโอเค skill ไหนมา โอเคโดน skill เอมิเลียใส่ skill สวนกันมาครับผมปรับปรับปรับโอเคต่างฝ่ายต่างติด Void Shield แต่ว่า buff ก็พริบแล้ว แย่ผมนะตอนนี้อ้าวตายแล้วหนึ่ง skill เวกสวนกลับไปผมด้วย skill ของรินที่โคตรแรงแต่ปัญหาคือติด Void Shield เอ้ยไม่ติด <laughs> รอดอยู่รอดอยู่ โอเคฝั่งนู้น Void Shield หายไปหมดแล้วตอนนี้เหลือเทโอที่ skill ทะลุ buff สวนกลับมาไม่เป็นไรยังพอหลบได้อยู่ โต้กับหนึ่งทีตายไหมไม่ตายโอเคตายพอดีเป๊ะๆเลย ตกใจนึกว่าไม่ตายนี่ฮะ โอเคเหลือบาทูรีผมที่จะได้ออก skill ตัวต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ย จะโดนตัวไหน ลุ้นก่อน skill โอ้โหโดนแล้วเกะเวกอีกแย่แล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรเอมิเลีย skill สวนไปปับ แรงแรงแต่ก็ยังไม่ตายโอ้โห ต้องออกเร่ง turn buff อีกหน่อยนะไม่งั้นไม่พอแน่เลยผมสำหรับ damage ยังขาดอีกนิดนึงโอเคต่างฝ่ายก็ติดไฟเผามาตายไหมไม่ตายอีกนิดนึง โอเค skill บนไปผม ขจัด buff 3 turn เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย น่าจะเหลืออีก2 turn อ่ะ โอเคโดน skill ล่างไหมผม ปรับ บันโดนบาทูรีเต็มๆเมื่อกี้ ติดเกาะได้อยู่ได้อยู่ โอเค เปิดมาใช้ skill บนเลยผม ยังไงเนี่ย โอเค ติดหลับใช่ไหมได้ไม่ติดหลับ <laughs> หลับไปเลย1ตัว โอ้โหแรงมาก เวล50แล้วเนี่ย ปรับ โอ้โหเวล40แล้วเนี่ย ตาย ไม่ทันขาดคำรีบตายไปไหนเนี่ย skill ยังออกไม่ได้เห็น skill awake เลย เดี๋ยวเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าการใช้งานตัวใหม่นี่มันแบบ คือช่วงหลังๆเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้สึกไปเองหรือเปล่านะ คือแบบ ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ช่วงหลังตัวละครที่เป็นประมาณเทโอมาใช่ไหม ในความคิดผมนะ คือตัวละครหลังเทโอมาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันเก่งเนี่ย มันต้องเลเวลอย่างน้อยๆเนี่ย 48 ถึงเวล 50 มันถึงจะดี ถึง skill มันถึงจะเก่งอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเริ่มมีปัญหาแล้วว่า คนเล่นน่ะ ที่เป็นคนเล่นที่อาจจะเก็บทรัพยากรบี้ไม่พร้อมหรือว่าดวงไม่ดีเนี่ย เปิดปุ๊บแล้วมันไม่ได้เลยเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นความรู้สึกที่ พอสมควรนะสำหรับเรื่องนี้นั่นเองเนาะ หรือใครที่มีความคิดเห็นยังไงสำหรับเรื่องนี้เนี่ย คิดเหมือนผมหรือเปล่า คือตัวละครหลังๆวันนี้เนี่ย มันแทบจะไม่มีตัวละครที่จะเก่งตั้งแต่ตอนเวลประมาณสัก 40 44 เลยนะ คือมันจะเก่งอีกทีนึงอ่ะ 48 ถึง 50 เลยอะ หรือเปล่า อันนี้หรือผมคิดเองคนเดียวอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะ ตั้งแต่ช่วงหลังๆมานี้เลยนะ เหมือนกับเกมเขาต้องการให้คนเล่นเนี่ย เปย์มากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาดูที่การต่อสู้กันก่อนนะผม โอ้โห พูดไปพูดมาเนี่ย เหลือตัวสุดท้ายแล้ว ตายไหม ตายพอดีเป๊ะๆเลยผม ไม่สังเกตดิว่า บาโทลีกับทางด้านของโตลินเนี่ย มันอยู่คู่กันมา2ตาเลยนะ คือ2ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย damage ปิดไม่ได้เนี่ย แน่นอนว่า2ตัวนี้เนี่ยมันจะยืนเป็นมะเร็งคล้ายๆกับแทโอได้เลยนะ แต่เสียดายนิดนึง ถ้าเกิดว่าทำซินเวสตาเวล50เมื่อไหร่นะโห ยืน3ตัวนี่แบบเท่เลยนะ <laughs> เคยเปิดมาได้ตีก่อนผมสำหรับรอบที่3 ตามด้วย skill บนของลินซึ่งก็โอเคอยู่นะ เพราะอย่างน้อยก็เร่ง turn buff ไป 2-3 turn นะ อย่างน้อยๆศัตรูก็แวนวอนเขาเรียกว่าแหวนกระพริบแล้วนะ โอเคโดนหูโดนทะลุ buff ไป1ที เด้งเลือดแล้ว1ครั้ง โอเค เปิดมาด้วย skill ร่างของตารันตราผมก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากได้ skill บนมากกว่า <laughs> โอ้โห แล้วโดนเร่ง turn 1ที รู้สึกว่าน้องเรานี่แบบเริ่มแล้วบาทูรี่เด้งเลือดไป2ครั้งแล้วผม ใกล้หมดแล้ว เมื่อกี้ตัวใหม่ใช้ skill บนไปเรียบร้อยแล้วผมก็แต่ศัตรูยังมีเขาเรียกว่ากันสถานะอยู่นะ ไอ้ทีมนี้เพิ่งสังเกต มีคิสด้วยผมก็มันน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ ในช่วงประมาณสัก 4,000 ไม่เกิน 4,300 ผมการใช้คิสเนี่ยผมว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่โอเคอยู่นะ เพราะเนื่องจากว่าคิสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่าไงเดียว มันเหมาะสำหรับคนเล่นเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคือ อย่างน้อยๆเนี่ยเราแค่เอามายืนเฉยๆเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์เลยนะสำหรับทางด้านตัวละครคิสนะ ติด stun ไป3ตัวอย่างนี้ การันตีแน่นอนถึงชัยชนะครับผมหรือเปล่า <laughs> เวลาพูดอย่างนี้ทีไรทำไมตอนจบมันไม่ค่อยชนะทุกทีเลยเนาะ อ่ะบีบสักตัวนึงเอาตัวไหน เอาลินได้ไหมขอลินโดนลินแปะเดียวได้ไหมลินนี่ตัวปัญหามากเลย โดนตัวไหนแปะเอ้ยโดนลินพอดีสั่งได้สั่งใจ ยังไงเนี่ยโดนบาโทลี skill นี้ปรับโอเคยังติดเกาะอยู่ skill ร่างของลินก็ผมแต่ยังมีเกาะอยู่หรือเปล่าปึบปึบปึบยังไม่พอผม damage ยังขาดอ้าว <laughs> ตีเบิ้ลตาย โอเคลมแล้วคราวนี้เราโดนบีบมั่งครับผมแล้วใครเนี่ยจะตาย ยังไงตัวหน้าแน่นอน เนี่ยไงว่าแล้วเชียว <laughs> บินไปแล้วหนึ่งอ้าวติดเดท ได้เปรียบแล้ว เฮ้ยในที่สุดโอ้โหเล่นมาเกือบ3ตาเพิ่งอ้าวแย่ละใครจะแย่งออก skill awake วะเนี่ย <laughs> อย่าแย่งออกนะอยากเห็น skill awake เหมือนกันนะผมแต่สังเกตจริงๆอะฝั่งเรานี่แบบใช้ skill awake ครบหมดแล้วใช่ไหมคือแบบ ถึงจะกดใช้จริงมันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่มันมีผลแค่ต้านสถานะปกติ3ครั้งแล้วก็ขจัด debuff ให้กับทีมนะ มันค่อนข้างที่จะแบบ ออก skill เร็วเกินไปก็ไม่ดี แต่ออกช้าเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ถ้าใจวิเคราะห์เรา skill awake ใช่ไหม มองเทียอย่างดีกว่าในกรณีที่ Alchemist ใช่ไหมมันออก skill ก่อนปุ๊บ ข้อดีก็คือมันทำให้ทีมของเราเนี่ยการสถานะเพิ่มขึ้นก็คือกรณีที่โดนศัตรูที่เป็นสายสถานะผิดปกติมาเยอะๆเนี่ยก็โอเคอยู่นะแล้วก็เล่นเกต awake แต่ถ้าเกิดว่าออกในช่วงประมาณสักท้ายเกมมันก็ดีไปอีกแบบนึงก็คือ การสถานะของเราเนี่ยก็จะเริ่มเร่ง turn หมดแล้วใช่ไหมหรือว่ากันก็หายไปหมดแล้วก็จะเหลือแค่มีประโยชน์ก็คืออย่างเดียวนะส่วนไอ้ skill awake เนี่ยพอเข้าสู่ช่วง phase ท้ายเกมเนี่ยตัวละครส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันก็น่าจะใช้ skill awake กันแทบจะครบหมดทุกตัวแล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวละครที่ ออก skill ก่อนดีไหม ก็น่าสนใจอยู่นะเพราะว่า skill awake เนี่ยมันใช้งานได้หลากหลายดีนะจากที่ผมสังเกตมา จะใช้ก่อนก็ดี หรือว่าจะใช้ตอนช่วง late game ก็ดีเหมือนกัน แต่ปัญหาคือตัวละคร late นั่นแหละว่ามันจะทำยังไงให้มันเวลสูงๆเพราะตอนช่วงเข้าสู่ช่วงประมาณสัก เวล50เนี่ยตัวละครถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะปลดล็อกของรักเวล50ที่มันจะได้ buff ที่มันเกี่ยวว่องไวใช่ไหมทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถยืนรอดจากการโจมตีได้มันก็กลายเป็นอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ช่วงแรกก็คือตัวละครมันจะเก่งมันต้องรอเลเวล50ซึ่งก่อนที่มันจะถึงเลเวล50ได้เนี่ย มันจะค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็การใช้งานค่อนข้างลำบากพอสมควรเลยนะ มันก็เป็นข้อเสียของตัวละครในยุคใหม่ๆนี่นั่นเอง โอ้โหเปิดมาได้ใช้ skill ตานี้แหละเราจะได้เห็นว่าข้อดีของการที่ทางด้านตัวละครใหม่เนี่ยใช้ skill ก่อนมันจะเป็นยังไงนะเอาจริงตอนนี้ skill awake ลินก็มาแล้วใช่ไหมอ่ะเฮ้ย เร่งเกจหน่อยแล้วก็กันสถานะเพิ่มอีกนิดนึงนี่กดทีเดียวปุ๊บ skill awake อ่ะขึ้นทีเดียว3ตัวเลยผม อันนี้คือข้อ กำลังจะบอกว่ามัน <laughs> จะได้ใช้ skill ก่อนโดนลิน skill สวน <laughs> skill awake หายเกลี้ยง <sighs> พูดไม่ทันขาดคำ กำลังกล่าวไว้แล้วว่าลินมันต้อง awake สวนมาแน่เลย ไอ้ว่าครับผม skill ฟรีไป1ครั้งแต่อย่างน้อยก็ได้กันสถานะมา3อันใช่ไหม อุ้ยบัตทุลีเกาะหมด เด้งเลือดไปแล้วด้วยติดสถานะด้วยแย่มากครับผมตอนนี้ โอเค skill ร่างเมเรียไปก่อนนะผม ยังไงเนี่ยโตไป1ที โอ้โหแย่ละลิน skill awake สายนี้รอดไหมเนี่ย ปั๊บตัวแตกไหม โอ้โหติดโอ้โหรอดไปลืม มีการท่าเป้าของน้องถั่วอตาลันต้าอยู่ <laughs> นึกว่าจะไปหวันแล้ว ดีนะน้องอตาลันต้าผมเนี่ยทำของมาพอสมควรนะถ้าของไม่แน่นนิดมีตายแน่นอนยกหมู่เมื่อกี้ อันนี้โดนทางข่าวพิมพ์ใส่1ทีโอเค skill ลินฝั่งเรามั่งครับผมขอเน้นๆโดนหน่อยไม่ติดเกาะอยู่แล้วปั๊บ ยังไงเนี่ยอึกไปได้กี่ตัวตัวหนึ่งซินเวต้าเลือดเหลือ1แล้ว โอเค skill ต่อมาผมบาทูลีแน่นอนบีบไข่แต่ โดนตัวไหน โดนบาทูลีปะมี2อย่างไม่โดนบาทูลี ก็ต้องโดนอีกตัวหนึ่งเพราะว่ายืนหน้า2ตัวใช่ไหมตอนนี้ ถ้าโดนบาทูลีฝั่งนู้นจะดีมากแปะเอ้ยโดนเป๊ะๆเลยขอได้ขอโดน ตานี้ดูจากลักษณะเนี่ยน่าจะชนะละ โอ้แล้วลิน skill สวนมาอย่างนี้ติดเกาะติดไม่ติดเกาะตาย1โอ้โหตาย2เกาะหมดพอดีเฮ้ย เริ่มเฮ้ยโอ้โหเกือบใจแป้วแล้วเมื่อกี้โอเค skill บนไปผมไอเคมิสอ่ะ ยังไงเนี่ย ซิเวต้าเวลเท่าไหร่40ไม่ใช่เหรอ เนี่ยสังเกตดิคือตัวละครตัวใหม่ๆอย่างซินเวต้าเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเวลอ่ะมันยังไม่อยู่สัก48 50อ่ะ มันใช้งานไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะความจริงมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันดึงพลังมาได้ไม่เต็มที่เพราะเนื่องจากว่า damage มันยังแบบ ขาดอยู่ถึงแม้ว่าจะเล่นทีมเวท full ก็ตามใช่ไหม แต่ถามว่าช่วงแรกใช้ได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่เกินประมาณสัก 4,300 เนี่ยยังใช้ได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มเกิน 4,300 เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าคุณตัวละครเริ่มไม่เฉลี่ยเวล46 48 ขึ้นมาเนี่ย บอกได้เลยว่ามันขึ้นยากมากเลยนะสำหรับช่วง 4,300 แถมยิ่งในช่วงนี้ผมทีมอารีนาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนของเยอะแล้วก็ทีมการจัดเนี่ยมันต้องใช้ของหนักแน่นมากๆถ้าเกิดว่าใครที่ของไม่ full เนี่ย บอกได้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นปัญหามากๆโดยเฉพาะยิ่งเป็นคนเล่นใหม่ถึงแม้ว่าทางเกมเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะทยอยแจกของมาเยอะพอสมควรแล้วก็ตามแต่ว่า มันก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยพอใช้งานอยู่ดีนั่นเองเนาะ ตีเร่ง turn ไหมไม่ติดเร่ง turn ด้วยโอ้โหแล้วซินเวต้าตบมาหนึ่งที โอเค คราวนี้มาลุ้นกันแล้วว่าเกาะใครจะหมดก่อน เกาะลินฝั่งผมจะหมดก่อนหรือว่าฝั่งนู้นจะหมดก่อน ปรับโอเค ฝั่งนู้นเกาะหมดก่อนแล้วซินเวต้าเหลืออีก1 turn เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเรารอดจากการโจมตีซินเวต้าได้อีกสัก2ครั้ง <laughs> ไม่ถึง2ครั้ง ครั้งเดียวก็ไปแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย เอาจริงนะผมอยากจะบอกว่าอะไรวะ ทีมผมที่อยู่ในตอนนี้นะ ก็เป็นตัวละครเวล54ตัว41ตัวของที่ใส่เนี่ย ก็เป็นของที่เป็น full จัด item ก็จัดเหมือนกับสไตล์ top 10 เล่น ยังแพ้คนระดับ 3,400 คืออารีนาแม่ง โคตรเดือดมันจะขึ้นยากไปไหนเนี่ย แล้วยิ่งมีการเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับ patch ใหม่ล่าสุดที่ทางด้านของตัวแหวนเนี่ย มันเพิ่ม option ขึ้นไปได้อีกเนี่ย ก็บอกได้เลยว่า โอ้ ความแตกต่างของคน อัพทรัพยากรกับไม่อัพทรัพยากรนี่มันเห็นชัดมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์เดียวกับตอนนี้ที่ผมคิดนะ คือใครที่กำลังคิดอยู่ว่าในช่วงของ Boss World เนี่ย มันมาใหม่ๆใช่ไหมคนค่อนข้างที่จะบ่นพอสมควร ผมว่าตอนนี้เนี่ย อารีนามันก็เริ่มที่จะไปอารมณ์เดียวกับทางด้านของพวก Boss World แล้วก็คือใครที่ไม่มีของอ่ะ ขึ้นไม่ได้เลยนะ จริงๆ ใครที่ไม่มี item แบบ full มากๆเนี่ย ขึ้น 4,300 ไม่ได้เลยนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าไม่แบบจัดตาม top 10 meta แล้วแบบของแน่นถึงระดับหนึ่งแล้วก็ดวงดีด้วยนะ แต่อย่างว่ามันก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมแพ้บ่อยนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ขึ้น limit break ขั้น 2 แบบว่า full นะ สังเกตได้ว่าตรงหัว limit break ผมยังเป็นสีแดงอยู่นะ ไม่ได้ขึ้นสีม่วงนะ ก็เลยอาจจะมีปัญหาอยู่นิดๆหน่อยๆ แต่ก็ พอสมควรเลยแหละ <laughs> พูดไปพูดมาเนี่ย เอาเป็นว่าตานี้จะชนะไหมเนี่ย <laughs> โอเค skill น้องทัวร์เปิดไปก่อนนะผม ติดช็อตไหม ขอหน่อย ติดไม่ติดเลยเพราะยังมีการสถานะอยู่ โอ้โห แล้วโดน skill สวนมา skill ต่อมาก็ลินน่าจะ skill wake แล้ว น่าจะโดนพี่เจฟอยู่ แต่พี่เจฟจะตายไหม เดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน เจฟ ตายซะเจฟ แปะติดบอยปะเนี่ย โอ้โห ติดบอย เยัยกันท่าเป้าอยู่นี่หว่าเจฟ เด้งเลือดไปแล้ว1ครั้ง โอ้โห แล้วโดน skill เร่งมาอย่างนี้ ไม่ดีเลย การสถานะฝั่งเราน่าจะเหลืออีก2ครั้ง แต่การสถานะฝั่งนู้น น่าจะเหลืออีก2ครั้งเหมือนกัน ตอนนี้เหลือครั้งเดียวแล้วฝั่งนู้น โอเค โดนลินเป่ามาอีกครั้งหนึ่งสับแผลรอบที่2ปั๊บคราวนี้ก็โอเคยังได้อยู่ยังพอสู้ได้ยังพอสู้ได้ ถ้าบอกว่า5-2นี่ยังแพ้นี่ก็ไม่รู้จะว่าไงเลยนะ <laughs> ลบกรอบอีก โอ้โหติด โอ้โหติดไฟเผาตายขนาดมีการท่าเป้าแล้วนะ <laughs> น้องถั่วนี่บินไปเลยคนแรก โอเค skill ล่างของวาทูรี่กัดไป1ทีดูดเลือดขึ้นมาหน่อยแต่เจฟเป่าสวนกลับมา ติด จะตายเพราะติดไฟเผาเนี่ยผมไม่ได้กลัวอะไรนะ <laughs> โอเค skill ร่างไปของลินก็ค่อยๆเก็บปรับสั่งตูน่าจะไม่มีเกาะเลยละหมดไหมหมดพอดีโอเค อีกคู่หนึ่งครับผมคู่สุดท้ายในคลิปนี้ผมสำหรับการทดสอบการใช้งาน รออีกแป๊บหนึ่ง เอาหมดพอดีโอเค5ครั้งใช่ไหม สังเกตได้ว่า3 ต่อ 2มาลองสรุปวิเคราะห์สำหรับการใช้งานสำหรับตัวละครเคลมิสกันสักนิดหนึ่งนะ ในความคิดเห็นโดยส่วนตัวของผมซึ่งสำหรับคนอื่นที่มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมก็ได้นะเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยคิดยังไงสำหรับตัวละครตัวใหม่ ถ้าเกิดว่าจะให้พูดถูกเนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเกาหลีเนี่ยตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครสายแท้งก็คือเป็นธาตุดิน แต่พอมันเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์บ้านเราเนี่ยสังเกตได้ว่าเขาต้องการผลักดันทีมเวทมากเนื่องจากว่าเปลี่ยนจากธาตุดินเนี่ยให้มันกลายเป็นธาตุเวทแทนก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเพราะว่าทีมเวทตอนนี้มันค่อนข้างที่จะกลับมาใหม่ ในเรื่องของการใช้งานตัวละครเคลมิสเลเวล 40 ครับผมต้องขอบอกได้เลยว่า ใช้งานได้ในระดับหนึ่งในกรณีที่มีแหวน Void Turn 4 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ในกรณีที่มีแหวน Void Turn 4 ตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่ายังพอใช้งานได้ในขั้นเวล 40 แต่ถามว่ามันดีขนาดที่เวล 40 แล้วใช้ลุยในระดับ 4,000 up ได้ไหม ก็ต้องขอบอกว่าไม่ไหวแน่นอนสำหรับตัวละครตัวนี้นะเพราะเนื่องจากว่าการเอาตัวรอดเนี่ยมันจะดีก็ต่อเมื่อถึงตอนเวล 50 ที่จะมี skill อำพรางตนนาน 4 turn ตัวละครตัวนี้เนี่ยถึงจะสามารถเอาตัวรอดได้ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรที่จะเลเวล 46 ถึง 48 เพื่อเร่ง skill Awake ให้ skill Awake เนี่ยทำงานได้เร็วๆ จะได้ทำให้ทีมของเราเนี่ยอยู่รอดได้ง่ายขึ้น ในเรื่องของการใส่ของอะไรต่างๆ เนี่ย ผมว่าใส่เหมือนผมมาดีแล้ว ก็คือใส่ 2 ความเร็วอะแล้วก็ใส่ 2 เลือด อย่างน้อยๆ 2 เลือดอะชัวร์ๆแต่ไอเรื่องเครื่องประดับเนี่ย หรือว่าทางเรื่องของแหวนอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ยังคงเปลี่ยนแปลงกันได้นะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องไม่ค่อยต้องซีเรียสเท่าไหร่นะสำหรับเรื่องอันนี้เนาะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้เลยผมสำหรับการรีวิวทดสอบการใช้งานตัวละครเคลมิสผม ค่อนข้างที่จะเป็นหนึ่งตัวละครที่โอเคอยู่กับทีมเวทแต่มันต้องเหมือนกับทางด้านของตัวซินเวต้านะ คือต้องเวลสูงๆนะ ถ้าเวลยังไม่เยอะเนี่ย บอกได้เลยว่าใช้ไทโอเถอะ <laughs> ที่เวล 50 ยังดีกว่า ในความคิดผมนะอ่ะประมาณนี้เลยนะ เหมือนเดิมครับผมใครที่ชอบคลิปดีๆ มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งใน Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>